สวัสดีครับ ฟุตบอลดิวิชั่นหนึ่งเบลารุสแมตช์ที่ สาม นะฮะ ที่น้าแมวหยิบมาพูดถึงอีกคู่หนึ่งครับ เป็นคู่แรกของวันนี้เลยครับห้าโมงครึ่งตามเวลาบ้านเรานะครับ อาร์เซนอลนะฮะชื่อยังก็พรีเมียร์ลีกฮะเจอคิมิก อาร์เซนอลต้องยิง สาม ประตูเลยนะฮะเพื่อที่จะกระโดดข้ามไม้กั้นนะฮะและต้องยิง สี่ ประตูเพื่อที่จะข้ามไม้กั้น อีกราคาหนึ่ง <laughs> โอ้โห ต่ออย่างโหดเลยฮะอาร์เซนอลนี่นัดแรกเล่นในบ้านนะฮะแพ้ให้กับออสมายานี่ ศูนย์สาม เละเทะเลยฮะก่อนจะแก้ตัวครับด้วยการบุกชนะแกลนสองประตูต่อหนึ่งครับเป็นหนึ่งในทีมเต็งนะขณะที่คิมิกครับเละเทะเลยฮะสองนัดแพ้รวดและโดนไปเก้าประตูยังยิงเข้ามาได้นะฮะพวกเขาออกไปแพ้โลโคโมทีฟโกเมล ศูนย์ห้า และเล่นในบ้านนะแพ้ เอ็น เอฟ เค มินจ่าฝูงฮะ ศูนย์สี่ คู่นี้บอกเลยครับว่าล่อเป้าได้เร็วมีไหลฮะสามประตูนะแมวว่ามีเพราะอาร์เซนอล ก็ได้ความมั่นใจกลับมาแล้วด้วยฮะและเตะในบ้านนะครับคู่นี้ฟันธงไปที่อาร์เซนอลครับ ชนะไม่ต่ำกว่าสามประตูครับผม